ช็อกดีไม่ใช่อัพตีแพ็ค
มันถ้า start stream ตอนนี้มันจะเป็นไงวะแป๊บนึงนะ ไอ้เหี้ยแม่งเข้า stream เลยไป
ไอ้เด็กเหี้ยเลย
ไม่มีของไม่มีของ
เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อตะไคร่ มีของโอ้เฮ้ยทำไม creeper มันเกิดเยอะจังวะ
ไม่ปักทอนกันแล้ว
เกิดเกิดแต่ซอมบี้ไม่ได้
เชี่ยทำผิดตัว live stream ไม่น่าเชื่อ
อุ้ย
เชี่ย
ฟ้าผ่า
ไม่น่าเชื่อ
ไปเจอม้ากระดูก
กลับมา live stream
มันไม่ผ่าเองหรอก
กลับมาไลฟ์กี่วันแล้ววะ
ต้องไปใกล้ม้ากระดูกมันถึงจะผ่า
แม่งยังไม่ครบ4 เดือนเลยห้ามไลฟ์ห้ามไลฟ์ ไลฟ์แม่งเลย
ใช้หมัดซิลทอช
โอ้มัดซิลท็อต
คุณน้ำแข็งเป็นว่าเล่น
มันเหล็กกูจะเรียกวิชามันเหล็กเว้ย
เฮ้ยมึง
เดี๋ยวมันต้องไปต่อยทรายด้วย
ทับเคลียร์ดิ
นี่เห็นไหมกูต่อยทีโลกระเบิดเลย
ใช้คำสั่ง give effect strength
เก็บ
ไม่ก็แบบกดตีแล้วแบบอัญเชิญระเบิดหนึ่งลูกเงี้ย
ไม่ไล
Explosive Punch
กูกบ
อันนี้
ผมหน้าบ้านให้แป๊บนึงกู
อะไร give effect
ขอวิ่งหนีก่อน
jump boost 1 1 1 ล้าน
เอ็กทับเคลียร์ได้ไหม
เขาชอบเล่นในตัววิ่งเร็วอะ
<laughs> เพื่อนกำลังลงเหมืองกันเปิดให้วิ่งเร็วมัน
เป็นมอเตอร์เคลียร์โอ้โห
วิ่งเร็วแบบ ข้ามแบบประมาณ 4-5 บล็อกกับแบบไม่ต้องกระโดดอะ
เอ้ยมึงด
ล่อเพื่อนเข้าไปในนรกไอ้เหี้ย
ูคอมโบใน Minecraft นะ
ล่อเพื่อนเข้าไปใน Nether แล้วค่อย give effect มัน
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนจังหวะสตันเว้ยมันยังคิดไม่ออกว่าเอ้ย
โอบโอบโอบ
ด้านหลังด้านหลัง
รอดู รอดูไม่ต้องดึงรอดู
ความชัดมันเท่าไหร่วะทำไมมัน140วะ
ชั่ว
เด็กเหี้ย
เอขึ้น
เกิน
เอขึ้นมาด้านบนไม่ทัน
อาวุธชีวภาพ
ระเบิดชีวภาพ
เหี้ย
ไหนมันคราฟใช้9 อันเลยเหรอ อ๋อ อ๋อ
พักที่พี่หลังบ้างดีกว่า
อ๋อ มันต้องมีบล็อกด้านล่างเดี๋ยวมันเอาลาวาปะทะมันเลยไม่ได้
เอ้าแล้วกูแล้วเปิดไฟฉายไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่โอ้ เหี้ย
Oh no
Creeper all around
Oh man
เอ้ยมันกบได้ไม่หมดอ่ะไอหลุมเนี่ย
โอ้ยเผลอกลางโลก
อุ้ย ใกล้เกินใกล้เกิน
เอาระเบิดกันเองเหรอ
โคตรสูง พี่ทำอะไร
อ๋อไม่
เล่น Minecraft ครับผม เฮียมีเด็กดูด้วยว่ะโอ้โหไม่น่าเชื่อน้ำตาจะไหล
ร้องให้มันออกมาเถิด
<laughs> ครับ
แต่เธอ รับ
ผู้ใหญ่ creeper เวลามันระเบิดใส่กันแล้วมันระเบิดเป็นลูกโซ่
เด็ก ดำน้ำเล่นแล้วฆ่าตัวตาย
เฮ้ย
ฉันมองเธอ
อยู่ดีๆก็อยากเป็น farmer
ก็ไปทำฟาร์มดิใครห้ามมึง
ได้เวลาลงมือ
ตายเวลา
คนดูนะน้ำตาจะไหล
หิวหิวหิวกลัวจังเลยครับหิวหิว
เข้ามาดูนี่ไม่เป็นไรทำ
อย่า
<laughs>
เท่าไหร่ดีวะเอ็ก ใครก็ได้มาอยู่กับคนหนึ่งที่กูเหงา
ยา
อย่า
ตอนนี้ขบวนการตัวสีเหลืองกำลังอยู่ด้วยกันอยู่ เพราะฉะนั้นไม่ได้
เดี๋ยวกูไปแคปพิกัดพิกัดล่าสุดก่อนไอ้เหี้ย
เข้ามาโอมแล้วมึงเข้ามาอยู่กับกูซะ
น้ำแข็งมันจะละลายไหมวะน้ำแข็งละลายตายตก
ต้องการคนมาช่วยสร้าง
เขาไปตักลาวาแป๊บนึง
เออเวลาพิมพ์คำสั่งมาทำยังไงให้มันไม่ขึ้นประกาศว่าเราพิมพ์คำสั่งวะ
ไม่รู้ดิตอนเขาพิมพ์คำสั่งไตเติ้ลของเองขึ้นไหม
ไม่รู้มันต้อง ปิดต้องปิดต้องปิด
ขึ้น
ต้องปิดต้องปิด
ของพวกเองอะนะมันขึ้นวะ
ปิดมันต้องปิด It's my life
กู
โอ้ไม่มีวอจำ
จะแบบ แอบ
จ่าเอ็ก
แอบเทเล
มึงกำลังหลงระเริงในคำว่าวอลจัมป์ยังหยุดเดี๋ยวนี้
โนโนโอ้ยไปข้ามบันไดพอดีเลย
กู
โคตรโดน
จะเสก invisibility ให้ตัวเอง
รู้เปล่าเมื่อกี้
แล้วก็วาร์ปไปหนึ่งนาที
กูกดเปิดแผนที่อ่ะ กูกดแท็บ ก็งงทำไมกดแท็บมันไม่เปิดแผนที่ให้กูว่าอ๋อไม่ใช่วาโล
นี่
Something เออเขาจะกดแซดเพิ่มมาของแหละ
จะกด B เปิด inventory อะเอ็ก
ไอ้คิดดูดิเขาจะกดตัวทีเพื่อสเปรย์อะเนี่ยเขากดเลข3ถือมีดวิ่งแล้วกดสเปรย์อะ
เออเมื่อกี้
เนี่ยนี่โอเค
แบบตอน จะไอตัว Z นี่ไอตัว Z นี่ปัญหาจริงจะกดตัว Z ตลอดเลย
กูกดแท็บอะ
กดทำไมอะ
ในการเปิดของในดีฟโวเคน
อ๋อลืมไปลืมเปิด iAdmin
ปิดไว้ปิดไว้ด้วยเหรอไอ้มินเปิดไว้ตลอด
เออกูปิดไว้ มันไอ้นี่ กูไอ้นี่เวลากูเล่น ABA แล้วมันแหลกไอ้เหี้ยกูเลยปิดทุกอย่างแม่ง
เฮ้ย ไอโอม โอมโอมโอม stream delay 1 ชั่วโมง
เออไอ้เหี้ยนั่งคุยกับผีไป
โอ้โห
แบบกันไอ้นี่เหรอกันพวกไอ้
กัน กันไอ้นี่กัน snipe
กันทีม
อย่างนั้นมึงอัดคลิปแล้วมึงก็ลงแบบไม่ต้องตัดเลยก็ได้มันไม่ต่างกันหรอก
อ้าวเหรอไม่ต่างกันนะการ snipe ไง delay 1 ชั่วโมงอ่ะ เฮีย
เฮ้ย
โอมมึง save พิกัดมึงแล้วมาอยู่กับกูซะ
เขาจะทำเครื่องฟาร์มหินอะ
ไม่เขาจะทำฟาร์มข้าวเพราะฉะนั้นอย่ายุ่ง
มันไม่จำเป็นเลยเครื่องฟาร์มหินอ่ะถ้าเราขยันเคลียร์โลกอ่ะเดี๋ยวมันก็ล้นเอง
เออเฮ้ยไม่โอมมึงมาอยู่ตรงเนี้ยมาอยู่กับกูอะมึงขยันเขียนเลยเล่นเยอะและหลอด <laughs> มีคนบอกกูหลอดวะ ที่เขารู้ได้ไงวะ โอ้ my god แอก
เฮ้ย
มันอยู่ที่นี่ซะโอมมึงจะได้รับการปลดปล่อย
เอาเคลียร์ตัวกูเดินไม่เดินโอเคไอ้เหี้ย
ในเมื่อน้องเป็นคนที่มาเนี่ยพี่จะให้รางวัลโดยการเปิดกล้องเราเล่น
โอ้ครับฝนตก
เปิดตูด
เปิดตูดโชว์
กล้องกูไม่ได้ดีแบบเอ็กอะถ้ากล้องดีแบบเอ็กจะเล่นอยู่ ใครก็ได้ปิดฝนนี่คุณรำคาญ
ผมตกปลาอยู่ครับ
เออ
เออใช้คำสั่งเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ยิ่งฝนตกอย่างเงี้ยปลาเยอะ
แบนนะแบนแบนใช้คำสั่ง
อ่า
ที่นี่
Yes แป๊บนึงอย่าเพิ่งพีพีมาโอมแป๊บนึง
ไม่ได้ทีพี
เออ
เฮ้ยเมื่อกี้เขาโยนไปมันติดอะไรวะ เหมือนมันติดไอ item ปลาชิ้นเมื่อกี้
ไปเข้ามานะครับผม
เอ็กขอเหล็กหนึ่งก้อนนะเอ็กกูขอเหล็กหมดบ้านเลย
โอ้เฮ้ยมันขึ้น Saving World ด้านล่างขวาด้วยเหรอ
เพื่อน
เอ้ยมันเป็นตั้งแต่เวอร์ชันอะไรอะ
ฮะ เดวิงเวิลด์เหรอ
เออมันเมื่อกี้มันขึ้นด้านล่างขวาแป๊บนึง เออเฟี้ยวดีว่ะ auto save มันอะ เพิ่งเคยเห็นนั่นแหละ
เซฟวิ่งเวิลด์พวกกูหลุด
<laughs>
ตอนที่เล่นโปเกมอนกันอะอยู่ดีก็เรียกกูเจ๊ไอ้เจ๊
อุ้ย <laughs>
ตอนเงียบอะ
โอ้ปลาเต็มเลยโอ๊ก
ขอต้อนรับ
มีปลาชนิดอะไรบ้าง
ยุดแล้วก็ยุดแล้วก็ยุด
ปลา
แล้วก็บิน
ใครบินไล่กูเหรอ
ไม่ไอโอบิน
สวยพี่ใช้คำสั่ง QSA ได้ไหม
เอยโยครับเช็ค
เฮ้ยเหมือน
ครับเช็คไมเฮา
เอ้ยโย
เอ้ยเขาถามว่าใช้คำสั่ง QSA ได้ไหม ทำเหมือนกูเพิ่งเล่น Minecraft
สร้างระบบโดเนท
ทำเหมือนกู
สร้างระบบ donate ให้มันคำสั่ง
ทำเหมือน
เมื่อ donate มาคำสั่งจะใช้งาน
ทำเหมือนโอ้โห
เหมือน จะทดลองแข่งในดีโบเกนเลยอ่ะ โดเดทมาเพื่อเนี่ยไปไล่ฆ่าไปเยอะคนอื่น
เฮ้ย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 เปิด invisible ทำไมวะ โอ้มึง
เอ๊ะมึงอยากฆ่าวัวบนเขาสองตัวนะถ้าเกิดมึงฆ่ากูจะฆ่ามึงด้วย
โอมทีพีมาหากูดิโอมมาอยู่กับกูนี่
ทำไมวะ วัวบนเขาไหนวะ
กูจองวัวไปแล้ว
เซฟพิกัดไว้แล้วมาอยู่บ้านน้องกับกูนี่
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมึงฆ่าวัวกูนะกูฆ่ามึงแน่
โอ้มาอยู่กับกูดิ
โอ้มันจะจับเอ็กซ์น้ำแทนวัว
หาของดำน้ำเล่นมัน โอ้ยเชี่ย
กูแบบกูจะเกรี้ยวกราดเลยแล้วกูก็บอกกูฆ่ามึงแน่
อะไรเมื่อกี้เกี่ยวพาราสี
เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่
เฮ้ยเชี่ยจะตายจะตายจะตายขึ้นก่อนขึ้นก่อน
นะ ขอดูดิสตัวเองก่อน ไปแชร์ภาพในดิสตัวเอง
อย่าได้โปรด
เนี่ย
no no no
ไอ้รูปไอ้เอ็กถังขาววันนั้นยังอยู่เลยในดิสกู
อ่ะ
Oh no ตรงไหนวะ
no
มีแค่กู
บ๊ายบาย
No
เช็ดกูทุกอย่างไว้บนฝ่ามือตัวเองละ
โย่ let's go
ทำอะไรไม่ได้
อะไรเนี่ยไอเดียวมันส่งอะไรมา ทำไมสายปลามันมาตั้งไกลเลยโอ้
เออ
Puffer fish
อะไรใส่ สายใยแร่เหรอ
อ๋อ
ถ้ามันจะมีเนี่ยมีสองช่องตอนนี้
ไปหาเห็ดไหม อยากได้เห็ดอ่ะ เราต้องหาทางลงถ้ำกันปะ
เออใครก็ได้มาอยู่กับกูหน่อยโอม
เออ
โอ้เขา
เอาไหนอะ
จะขุด Terraria
ไอ้เอาไอ้เหี้ยโอมมึงติดอีพิซู ตัดเกียร์เอฟเฟกต์ก่อนเลย
ไม่
เอโย come check my house
มึงเคลียร์เอฟเฟกต์ก่อนเร็ว กูจะพา
ไม่เคลียร์อะไรจังวะ
ออน
ไม่เคลียร์ไม่คงอะไรทั้งนั้น
กูเคลียร์ให้แป๊บนึง
อย่ายุ่ง
เอโย come check my house แล้วก็บินมาเลย
No
โอม Terraria เขาจะขุดดิ่ง
วางตามที่
แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ยกูจะรู้ไหมเนี่ย
Terraria boy
เจนนี่
เขาจะขุดดิ่งเพื่อหานี่อย่างเดียว หาเห็ด
ไอ้เหี้ยมันแหลกกูเกือบตก
เคลียร์ เอฟเฟกต์ดิ เอาเคลียร์เอฟเฟกต์ดิควาย รอมันโหลด chunk แป๊บนึง
กูตกกูตกกูตก
รู้
ช้างอะไรช้างช้างกุส
ตกลงนะ
The ช้างกุส The ช้างกุส
โคตรโคตรโคตรสูงอะ
The ช้างกุส Terraria โอม เฮ้ยแต่ Terraria มันต้องเป็น2บล็อกใช่ไหม
เฮ้ย เอ้า
เคลียร์เอฟเฟกต์ดิมึงอะ ไม่ก็ไปหานมกินมา
ถ้าเกิดมันขึ้นแบบเป็นเมนูคำสั่งขึ้นมาใช่ไหมแล้วเราก็แบบเลื่อนเลื่อนเลื่อนให้มันเป็นสีเหลืองแล้วอะคือเราต้องการอันนี้เราต้องกดอะไรวะนอกจากใช้เมาส์กดอะ
ไม่รู้
อืม
แต่มึงเคลียร์เอฟเฟกต์ดิโอมึงจะ ล่องหนหาป้ากับ
เออมึงก็มองเห็นกูอยู่เลยอยู่ดี
มองเห็นก็เหี้ยแล้ว
เออ
The ช้างกุส
มึงรู้อยู่แล้วว่ากูอยู่ไหนไง
The power of ช้างกุส
<coughs>
No โอทาเก้นี่คือมันเจอไอตัวนั้นแหละไอ
กูเขียนเอฟเฟกต์ตั้งนาน
Wandering ไอ Traveler Wandering Trader
รู้ด้วยมึงอยู่ไหน อยู่ตรงหน้าผา เหี้ยเป็นภูมิประเทศที่โคตร น่ากลัว
Terraria Terraria ขุดมาไม่เจอถ้ำแต่เจอ
โอ้ยมึงจะเอาเอฟเฟกต์ทำเหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยค้าง
ไอโอมึงหยุดเล่นดิ
มึงรู้ไหมทำไมมันแหลก
อ่ะเล่นเอฟเฟกต์นี่แหละไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยทีมันคือทีที่เขาเร็วแสงไอ้เหี้ย
เฮ้ย
หยุดเล่นดิมึงเอ้าไอ้เหี้ย
พอแล้ว ได้
แล้วขึ้นไงไอ้สัตว์
เลิกเล่น เลิกเล่นเลิกเล่น
แล้วขึ้นไงอ่ะ
มึงก็รู้ว่ามันต้องขึ้นยังไง มึงก็รู้ว่ามันต้องขึ้นยังไง
ไม่ใช่ทางนี้
ดีสเลตมันลึกจังวะ
มึงก็รู้ว่าต้องขึ้นยังไง
โอ้ยเด็กเหี้ย
มาตามกูมาแล้วกัน
เด็กเหี้ยนี่ spectator ไปแม่งเฮ้ยแม่งมีทำอีกว่ะ
พอเราไม่กวนกันเราไม่ใช้คำสั่งเราไม่ abuse คำสั่งเล่นนี่พอแล้ว
เข้ามาถึงพิกัด-12แล้ววะ ใช้เทคนิค Terraria มันเลยไปเร็ว
ที่ คุณสองบล็อกเหรอ
เออ แบบเวลาจะขึ้นก็ต่อบล็อกเอาเงี้ย
เธอเรียวต้องคุณสองบล็อกอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวจะมาใช้เชือกเอา
เจ อของเจอที่
เฮ้ยเจอเหล็กว่ะ
ใช้ spectator ไปเจอ
ขอกูเชี่ยฝนตกมันแหลก
ปิดดิ อ๋อเหี้ยอะไรล่ะ
เหี้ย
มันต้องนอนอ่ะมันต้องนอนอ่ะฝนมันถึงจะหาย
กูไม่รออยู่แล้วไอ้เหี้ย กูปิดอยู่แล้วแม่งคอมกูเลย
เฮ้ยใครเข้ามาครับ เฮ้ยใครออกไปครับเอ้ยเชีย
เออดิ
Curse of Vanishing
นี่
เหี้ยแม่งเล่น Minecraft ว่ะ
GG slash Q เหี้ยกูได้เป้าหมายแล้ว เราเล่น
เชี่ยแม่งเล่น Minecraft กันว่ะน้องรัก
แป๊บนึงกูอยากไปผจญภัยของกูต่อเหี้ย
ไอ้เหี้ย คน
เซิร์ฟเดิมเหรอ
เออ
แล้ว
แอบเสิร์ฟไปแล้ว
ไอ้เข้ามา ไปเขียนเล่นหรอ
เองไม่กลัววิวโป๊ะ ตูดโดนอะไรหินงอกเฮ้ยหินงอกแทงตูดเหรอ
กูว่าได้มีเทคนิค Terraria อยู่
ก็ไปผจญภัยอ่ะเนี่ยข้างหลังมึงอ่ะผจญภัยเลยเหี้ยวิหารเนอะ
โอ้ย
แบบ
หาก่อน
แบบ ไอ้ที่ แบบกูแบบตอนขากลับตอนแรกอะกูมีหมาอยู่สองตัวเว้ยอยู่ดีๆมันงอกมาจากไหนไม่รู้เป็นหกตัวเว้ย
Curse of Vanishing เอาไป โอ้กูจะมอบของขวัญให้มึงเอาไป
ไอ้เหี้ยแม่งเล่นคำสั่งกันไอ้เหี้ย
ไงได้กูจะเล่าไง
แม่งเล่นคำสั่งกัน
มันโยนไม่ได้ใช่ไหม
โยนได้มึงทำไมเมื่อกี้กูยังโยนให้มึงอยู่เลย
แม่งเล่นคำสั่งกัน
อ๋อถ้าไอ้นี่กูลืมไปถ้าตายมันไอ้นี่ดีกว่าอ๋อไอ้เชี่ยกูเปิดกด F
ตายมันหายเลย
เหี้ยแม่งเล่นคำสั่งกัน กูรับไม่ได้
คำสั่งอะไรไม่ได้ใช้
คำสั่งไฮแลก
เมื่อไหร่เขาจะกลับขึ้นไปพิกัดด้านบนวะเนี่ย
กูไม่ได้ทำให้ไอ้กระโดดขึ้นไปชั้นบรรยากาศหรอกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงเจอคำสั่งไฮแลก
เออกูเผลอกดคลิกขวาปอกไม้ไอ้เหี้ย
แล้วมึงอย่ามาเป็นวัยรุ่นปอกไม้เหมือนกูดิ
<laughs>
ไอ้เหี้ยบ้านทั้ง
เฮ้ยที่ซอมบี้ตามไปอ่ะ
ไอหินทับนี่ทำอะไรได้บ้างวะ
ไอ้โน
ไอหินทับมันทำอะไรได้บ้างอะโอม
ตกแต่งไง
มันทับเป็นบล็อกอะไรได้บ้าง
ฆ่ากูดิ
เราว่ามันทำสวยอยู่นะเอาไปตกแต่งแบบตามสวนน่ะ
ไอ้เหี้ยที่ตาย
มันทำอะไรไม่ได้
กูให้มันฆ่ากูจะเลี้ยง อาหาร
ชอบทรงมันอะ
อ๋อ
เราว่าโอเคอยู่นะมันทรงมันสวยอยู่
อันนี้แม่งอยู่ตรงหน้าผากูคิดว่าจะสร้างอะไรเยอะแยะเลยอะ
ว่าได้อยู่
เกมเปลี่ยนขึ้น
แต่แม่งอยู่ตรงหน้าผาแม่งน่ากลัวใช่ไหม
ขึ้นทำไม
กูดีตก
ที่มึงขุดมาเลยจังวะ
มันตาย
ขุดเร็วขุดแป๊บเดียวเอง
ไอ้ลูกไฟนี่เล่นไงวะโอ้
กูรู้สึกอึดอัดไว้เหี้ยเวลาเห็นอะไรแบบเนี้ย
<laughs> เอ็งได้ยินเสียงเมื่อกี้
ได้ยินได้ยิน <chuckles> มีแขกมีแขก
เออ ใครก็ได้มาช่วยเขาหน่อยมันมีซอมบี้
มันมี Curse of อะไรบ้างนะกูลืมละ
เขินเขินจังเลยไหม
บ้า
<chuckles>
ต้องไปสำรวจไอ้เหี้ยกูยังสำรวจไม่หมดเลยไอ้เหี้ย
ไอ้ยังมาทำเหมือนตอนกูเล่น Minecraft ใหม่ๆเลยกูกลัวซอมบี้กูอุดอยู่ในรูไอ้เหี้ย <chuckles>
มาละมาละ โอมอยู่ปะวะ
เยอะเยอะ
ผมนั่งเล่น Minecraft เลยเนี่ย
อ้าวจบละ
ไปอมแกะ
เอ็ก
เออเดินมา
เอ็กอะ
เออไอ้เหี้ยระเบิดกล่องอีกทีเลยระเบิดกล่องอีกทีเลย
เอาเด็กเหี้ยนี่
มา
เด็กเหี้ยนี่
เพิ่งเล่นโอมดูหนังก่อน
ออฟดัสเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอออฟอาซาเดต
เอาเหี้ยใครระเบิด
เอ้า
ระเบิดเชี่ยอะไรเดี๋ยวกูไอ้เหี้ยนี่อันตรายแล้วฆ่าแม่งตายก่อนเลยเด้อ มันระเบิดเชี่ยอะไรเนี่ยตรงนี้กูจะสร้างอะไรรู้ไหมเออเอาไปเป็นน้ำพุ
โอ้โปเตโต้
นาย
เอ้า
เฮ้ย
เอามึง
เป็นนอน
teleport กูมาทำไม
เอ้า
เอาเชี่ยกูอยู่บนวิหารกูไอ้สัส
ไปเองวาร์ปกับพิกัดพวกเองไปเลย
โอ้ยเชี่ยอยู่โคตรไกลเลย
ไอ้มีที่นอนไหมเนี่ย
เอาอะไร
อะไรวะอยู่ดีก็ว่ากูมากูสายอยู่บนยอดเขาไปฝึกตนมา
เฮ้ย
แฟกมันก็เล่นพวกมันดิ
รู้พวกจากเตียงพวกมึงสองคนน่ะรู้ออกจาก
นะ
มันก็เล่นพวกมันดิ
เตียง
ยังไม่รู้เดี๋ยวพวกมันเล่นอะไรนะ
ไม่ใช่
ไปครับ
เล่นไหมครับ
ที่นอนนี่ที่กูขอทำสักก็ได้
เฮ้ยเขามี
ไม่กูก็เล่นอยู่ Minecraft ตอนเนี้ย
สิ่งที่มีค่ามากเลยเว้ย
มันก็ถามมันดิ
<laughs> เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ
ไอสัตว์
เฮ้ย
พอกูได้ยินเสียง
ไอ้
creeper เมื่อกี้ปุ๊บกูรีบหันหน้าหนีเลยไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้แต่กูนึกว่าอยู่ในโลกกู
เสียง เสียงเสียงอะไรวะ
ไอ้เหี้ยหน้าบ้านเลยเหรอ
เฮ้ยเพื่อนเสียงอะไรวะ
โอ้ดีนะมันระเบิดไปโดนกล่อง
โอ้โน
เสียงอะไรวะ
ไอ้เหี้ยหน้าบ้านเลย
ไปละกูกลับที่กูละ
ดีนะมันระเบิดไปโดนกล่องอ่ะ ระเบิดโดนกล่องเป็นไรคายไอเลย
ไปละ
ไอ้เหี้ยใครเปิดประตูวะจังหวะไม่ค่อยเหี้ยเลย <chuckles>
ไปละกลับมาที่กลับมาวิหารคาทดอกกูละ
ขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศไป
โน
ไอ้เชี่ยวไอ้เชี่ยกูอยากเปิด game mode ทำมากเลยว่ะดิวโคตรสวยเลย
ไอ้เหี้ยโอ้มงอย่าเล่นคำสั่งดิน้องรัก